ยายทองสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งการปรุงดิน การปรับปรุงดินไว้ เพื่อปลูกพืชผักครั้งต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ยายทองสิปรุงดินด้วยขี้หมูหมักจ้ะ ขี้หมูหมักที่ยายทองหมักไว้ในคอกเนาะ ยายทองจะมีคอกหมักขี้หมูเนาะจ้ะ ยายทองก็สิเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมแปลงไว้เรียบร้อย แปลงผักยายทองก็สิยาวๆ ไปพุ้นละจ้ะ ฝั่งทางนี้ปลูกไปแล้วเรียบร้อย อันนี้แปลงสามแปลงนี่คือหอมเนาะจ้ะ หอมหัวแดงปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กิน ใครก็ซื้อเพิ่นโล 60 เนาะจ้ะเนาะ ถัดลงมาหันหนานที่สองเป็นหอมแบ่ง หนานนี่เพิ่งปลูกแล้ว ยังบ่ทันได้หดน้ำจ้ะ เอาอาหารใส่ให้เขาแล้วจ้ะ อาหารคือขี้หมูหมัก แล้วแปลงนี่ยายทองจะปลูกผัก ปลูกผักกาดกวางตุ้งเนาะจ้ะ ปลูกผักกาดกวางตุ้ง อันนี้คือขี้หมูหมักที่ยายทองหมักไว้ หมักผสมแกบจ้ะ หมักผสมแกบ ถ้าเฮาบ่เอาแกบใส่ เขาก็สิมีขี้หมูล้วนๆ แล้วก็เขาจะบ่เป็นแบบ เขาบ่โป่งแหมจ้ะ เขาบ่โป่ง แบบเขาจะเป็นฝุ่น แล้วก็เวลาเฮาใส่ดินลงไปแบบนี้ เขาจะไปกั้นน้ำไว้เนาะจ้ะ ถ้าเฮาใส่แกบนี่ เขาก็เฮ็ดให้น้ำซึมลงไปดีแบบนี้แหมจ้ะ อันนี้คือการปรุงอาหารไว้ให้พืชผักเฮา หลังจากที่เฮาเตรียมแปลงเรียบร้อยแล้ว ดินนี่ก็คือจานเปล่านะจ๊ะเนาะ ดินก็คือจานเปล่า ถ้าเฮาบ่ใส่อาหารให้เขา ได้กินแต่ข้าวเปล่า หรือว่าเฮาบ่มีแนวกินอร่อยอร่อยจั่งซี้ มันก็สิบ่เจริญอาหาร คือกันกับเฮานี่แหละจ้ะ สิให้พืชผักงาม เฮาก็ต้องใส่แบบนี้ นี่ เฮ็ดคือยายทองนี่จ้ะ พืชผักสิได้งาม นี่คืออาหารของพืชนะจ๊ะเนาะ อันนี้คืออาหารของพืชของยายทองหมักมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่รอบเดียวเพื่อนๆ เวลาปลูกก็ใส่รอบเดียว บ่ได้ใส่ลำไรเด้อจ้ะ ใส่รอบเดียวเท่านี้ แล้วก็หดน้ำ หดน้ำแล้วก็พอเก็บกิน ปลูกบ่โดนก็พอเก็บนะจ๊ะเนาะ หลายรอบแล้ว สำหรับแปลงนี้นะจ๊ะ สำหรับแปลงนี้ อันนี้รอบที่สามแล้ว เบิดไปแล้วสองรุ่น ยายทองก็ได้มาไถตากดินไว้ แล้วก็มาเริ่มลงมืออีก มาเริ่มลงมืออีกเพื่อนๆ อันนี้คือใส่อาหารไว้ให้พืชผัก อาหารก็คือขี้หมูจ้ะ อาหารก็คือขี้หมู ขี้หมูผสมแกบ แต่ว่าเฮาหมักไว้ก่อน หมักฆ่าเชื้อโรคไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ หมักฆ่าเชื้อไว้ก่อน หมักหน่อยๆ ก็ หมักอย่างหน่อยก็ครึ่งเดือนนะจ๊ะ สูตรเร่งด่วน ยายทองเอาขี้หมูใส่แปลงผักไว้ถ้าปลูกผักกันเด้อจ้ะ